ในเสี้ยวศตวรรษที่เสถียรธรรมสถานได้มีโอกาสที่จะสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกันอย่างสันติ ดำริที่เราได้มอบตาราอวอร์ดให้กับบุคคลที่ปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์นั้น มาจากการที่เราได้เห็นคุณค่าของคนที่ทำความดี ความงามที่เป็นความจริง เราลองมาฟังท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมบัณฑิตได้กรุณาให้กำลังใจพวกเรานะคะ
คนที่ทำความดี เขาจะมีกำลังใจยึดมั่นในทางแห่งความดี เมื่อมีผู้สนับสนุนเป็นกัลยาณมิตรให้กันและกันในการเดินทาง ไปสู่เส้นทางของความดี การมอบรางวัลตาราอวอร์ดเป็นระบบการให้กำลังใจจากกัลยาณมิตรสู่กัลยาณมิตร เพราะผู้ทำความดีเดินทางด้วยกัน ย่อมจะเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะรางวัลที่มาจากผู้มีน้ำใจ มี การทำประโยชน์มาตลอดอย่างเสถียรธรรมสถาน เมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็มอบรางวัลตาราอวอร์ด ให้กับผู้ที่ทำความดี ในเส้นทางของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่เดินทางด้วยปัญญา เห็นรู้ความทุกข์ของคนอื่น แล้วเกิดกรุณาคือความสงสาร อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องออกไปช่วยเหลือ ไปทำประโยชน์ ให้คนทั้งหลายพ้นจากความทุกข์
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน